ดูสิคะ รถออกแล้วค่ะ เนเน่ลงมาโอ้ยทำไมเสียงดังอย่างเงี้ย โอ้ ไปตันหยงมัดนะคะไปตันหยงมัดค่ะใกล้ๆพอนะคะ อันนี้มันจะถึงสุไหงปดีอะไรยาย สุไหงปดีเสร็จแล้วก็ตันหยงมัดเลยค่ะ เมื่อกี้ในสถานีประกาศบอกว่า ตันหยงมัดเลยเขาไม่จอดไม่จอดจ่อยร้องหรอ เสียงดังมากเสียงดังมาก สนุกอ่ะ